สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมได้มา หนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ ไอ้งั่งตาแดง นี่เขมรข้างหลังจะเป็นยันนะครับ แต่เจ้าของเดิมเขา ถักเชือก นะครับถักเชือกหุ้มไว้ ดูเนื้อหาสภาพกับความเก่า อืม เดิมๆนะครับพลอยก็พลอยเดิม ตาแดงร้อยปี เจ้าของเดิมใช้มานานนะครับผมเป็นของคนคนเฒ่าคนแก่นะครับ ตรงนี้ <coughs> เรื่องเสน่ห์ เมตตามหานิยมนะครับผมไม่ธรรมดานะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อหาความ สวยงามโลหะ เนื้อสำริด นะครับโดนใช้โดนสัมผัสนะครับ นี่ ความสวยงามกิ่งก็ดังนะครับกิ่งดังดี เสียงกิ่งก็ยังดังนะครับผมไม่ได้ ผุไม่ได้ก่อนอะไรนะครับสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับองค์นี้ หายากนะครับตาแดงร้อยปี คนเฒ่าคนแก่เชื่อว่าไอ้งั่งตาแดงนะเป็นเครื่องรางเสน่ห์โบราณนะครับเรื่องสายล่าง แล้วก็ป้องกันภัยนะครับ สิ่งไม่ดีนะหรือ เกี่ยวกับพวกที่คิด ไม่ดีกับเรานะครับผมก็จะแพ้ภัยตัวเองนะครับ อีกอย่างก็เนี่ยกันป้องกันคุณไสยนะครับภูตผีปีศาจได้เช่นกัน บางองค์นี่เป็นมา คงกระพันชาตรีนะครับมนต์นะจังนะครับ ของคนโบราณเลยครับไอ้งั่งตาแดง นี่สภาพอย่างนี้นะครับผม ความสวยงามนะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมกับ ช่องของเราขุนดากเครื่องราง Channel นะครับ ใครที่กำลังค้นหานะครับผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ เสริมดวงเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ ใช้ได้จริงนะครับของจริงนะครับผมไอ้งั่งตาแดงหน้าลิงหลังยันร้อยปีนะครับ ตรงนี้ เก่านะครับเก่าจริงนะครับผมไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ใครชอบทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม ผมก็มาลงคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ